สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายค่ะ เมิดสู่คู่สู่คนค่ะ ทั้งฝั่งไทย ฝั่งลาว และก็ต่างประเทศ วันนี้พาพ่อแม่พี่น้อง สุดหล่อมาอีกแล้ว มา มา มานั่งข้างหลัง พาพ่อแม่พี่น้องมากินตำซั่วหมูยอ พ่อแม่พี่น้องค่ะ ตำซั่วหมูยอ พริกขัง แซ่บๆเลยค่ะ ตำซั่ว มาค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ให้มันนั่งตรงนี้แหละ มานั่งลง ไม่ต้องเดินมากเลย เร็ว มาเลยค่ะ ผักบุ้งนากำที่สอง พ่อแม่พี่น้องค่ะ ฟ้าวกิน เดี๋ยวมันจะนี่ พ่อแม่พี่น้อง มันเหลืองค่ะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ ฟ้าวกินเขาให้มันหมด ตำหมูยอเส้น เห็นบ่ โจมอนเนี่ย ฮะ กินผักกาดดอกเหมือนเดิมพ่อแม่น้องค่ะ เส้นยาว เส้นน้อย แล้วก็เหนียวนุ่มพ่อแม่น้องค่ะ ซื้อเข้ามาดอกพ่อแม่น้อง ขนมจีนอีหยังก่อ ซื้อเพิ่นซื้อไว้อีหยังอะ ลืมซื้อเพิ่น พี่น้อง เส้นน้อยงามงามเบิ่งอะ อีหยังก่อ แม่เพ็ญเตะ มันบ่ขายตามบิ๊กซีแม่พี่น้องค่ะ ล็อตที่สั่งมาหมดแล้ว พี่น้องค่ะ ก็เลยไปเห็นขนมจีนอยู่ห้างบิ๊กซี เอ้ย ซื้อมาลองพี่น้อง แซ่บเลยล่ะ เส้นน้อยงามพี่น้อง เป็นไง เป็นไง รวยสวยอยู่ เหนียวขนาดบางมื้อน่ะ พี่น้อง แม่ย่าหูก็บ่ค่อยได้ยินพ่อแม่น้อง ต้องฮ้องใส่ลาวเด้อพ่อแม่น้อง บ่ได้ทะเลาะกันเด้อ หูแม่ย่าลาวบ่ได้ยิน ลาวหูตึง ผู้เฒ่าแล้ว 80 ปีแล้วพ่อแม่น้อง หูลาวบ่ค่อยได้ยิน พาไปใส่อันหยังก็ หูเทียมมันติพวกนั้น โอ้โห ใส่แล้วมันดังในหู แล้วก็เลยบ่อยากใส่ ผู้เฒ่าเนาะ สภาพหูเริ่มเสื่อมตหมอเพิ่นว่า ตามอายุเพิ่นว่าจั่งซี้ เราค่อยๆเราบ่ค่อยได้ยิน ต้องห่วงซะแล้ว <laughs> บ่ไปเพิ่นเถียงกันอยู่เนี่ย บ่ได้เถียงเพิ่นน้อง หูดีกับหูหนวก แม่ย่าเป็นคนที่ไหน แม่ย่าเป็นคนมาเลเซียเลยค่ะพี่น้องค่ะ แต่งงานกับคนมาเลค่ะพี่น้อง อยู่เมืองไทย 13 ปีแล้วพี่น้อง มาเฮ็ดธุรกิจอยู่เนี่ย ก็เลยเอาแม่หรือว่าเอาแม่ย่าพี่น้องมาอยู่นำ เพราะว่า ญาติพ่อแม่พี่น้องฝั่งมาเลเพิ่นบ่ค่อยมีเวลาว่าง ก็เลยได้เอาแม่มาอยู่นำพี่น้อง สมัยแต่ก่อนก็ไปอยู่นำเพิ่นอยู่มาเลแหละ เศรษฐกิจบ่ดี ค่าครองชีพก็แพง คันเฮาไปเฮ็ดธุรกิจอยู่หั่น เสียภาษีหลายกว่าอยู่เมืองไทยพุ้นน่ะ ก็เลยได้ย้ายสำมะโนครัวมาอยู่พี้หมด หั่นล่ะพี่น้อง ที่มาที่ไป แล้วแฟนเฮ็ดงานหยัง อันเพิ่นเฮ็ดงานนี่ค่ะพ่อแม่น้องค่ะ เปิดบริษัททัวร์ท่องเที่ยวค่ะพ่อแม่น้อง เพิ่นเฮ็ดทัวร์ท่องเที่ยว ไปหั้นไปนี่พ่อแม่น้อง หั่นล่ะ แฟนเป็นมัคคุเทศก์ด้วย เป็นเจ้าของบริษัทด้วย น้อง นั่นล่ะ บ่มีหยัง กินอย่างเดียวพ่อแม่น้อง <laughs> แฟนอยู่รัฐอะไร อยู่รัฐอันนี้ค่ะพ่อแม่น้องค่ะ รัฐหยังล่ะ กัวลาลัมเปอร์พ่อแม่น้อง KL พ่อแม่น้องค่ะ กัวลาลัมเปอร์ เมืองหลวงของมาเลเซีย รัฐ KL กัวลาลัมเปอร์ เผ็ด มันแซ่บ แต่งงานจดทะเบียนทั้งสองฝั่งครับพ่อน้องค่ะ ทั้งฝั่งมาเลและฝั่งไทยค่ะ เพราะว่าถ้าแฟนเฮามาอยู่ฝั่งไทย เฮาก็ต้องจดทะเบียนฝั่งไทยนำพ่อแม่น้อง ทำวีซ่าแต่งงานให้สามีเด้อค่ะ มันจะเฮ็ดเป็นอีหยังที่ง่ายดายพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าแฟนเฮาเป็นคนต่างชาติ แล้วหันมาจดทะเบียนสมรสเมืองไทยนำ เวลาเราเฮ็ดอีหยังมันจะง่ายพ่อแม่พี่น้องค่ะ นั่นล่ะ เฮาจดแต่ฝั่งเดียวบ่ได้พ่อน้อง เขาค่าภาษีคนต่างชาติมาเปิดอยู่นั่นแพงเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ มันเป็นหน่อยๆเด้อค่ะ ค่าสรรพากรแพง เผ็ด แซ่บแฮง เผ็ด หมดแล้วพี่น้อง เอาค่ะพ่อแม่น้องค่ะ สาว NATTACHA_R พากินจะลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้ว เดี๋ยวค่อยไปน้ำเล็มกินพ่อแม่น้องค่ะ หั่นละ เอาพ่อแม่น้อง สาว NATTACHA_R พากินก็ขอฝากพ่อแม่น้องฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้สาว NATTACHA_R พากินนำเด้อค่ะพ่อแม่น้องค่ะ แล้วก็ขอฝากอีกแฟนเพจหนึ่ง แฟนเพจของแฟนเพจเฟซบุ๊กของสาว NATTACHA_R พากิน เข้ามากดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้นำเด้อค่ะพ่อแม่น้องค่ะ เพื่อให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ช่วงนี้อากาศหนาวหนาว แล้วก็ฝนก็ตกตกพ่อแม่พี่น้องค่ะ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วย ขอให้พ่อแม่พี่น้องร่ำๆรวยๆ ถูกหวยลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 เมิดสุผู้สุคนนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ สาว NATTACHA_R พากินลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ